The Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV ที่แข็งแกร่งออกแบบมาเพื่อการผจญภัย และการใช้งานในชีวิตประจำวันยินดีต้อนรับสู่ Trading Cars ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์เชิงลึกวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของ Isuzu MU-X รุ่นล่าสุด ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความทนทานความสามารถในการขับขี่ออฟโรดและฟีเจอร์ที่ทันสมัย ใต้ฝากระโปรง Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล ที่เชื่อถือได้ให้พลัง และประสิทธิภาพที่น่าประทับใจเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตรให้แรงบิดสูงช่วยให้สามารถลากจูงได้ดีและขับขี่ทางไกลได้อย่างราบรื่นนอระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหล และประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อขั้นสูง ที่ช่วยให้ขับขี่ได้ดีบนพื้นผิวที่ขรุขระทางลาดชันและถนนเปียก ดีไซน์ภายนอกของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า มีความดุดัน และทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟหน้าเลดแบบเรียว และซุ้มล้อที่แข็งแกร่ง ช่วยให้รถดูโดดเด่นบนท้องถนนรูปทรงที่ออกแบบให้มีหลักอากาศพลศาสตร์ ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและเสริมเสถียรภาพในการขับขี่ ด้วยความเร็วสูงล้ออัลลอยราวหลังคาและฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับการเดินทางและการใช้งานในครอบครัว ภายในห้องโดยสาร MU-X สองพันยี่สิบห้า กว้างขวาง และเพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์คุณภาพสูงวัสดุระดับพรีเมียมพื้นผิวสัมผัสนุ่ม และแผงควบคุมที่ออกแบบทันสมัย ช่วยสร้างบรรยากาศที่หรูหราระบบอินโฟเทนเมนต์มาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและคำสั่งเสียงระบบเสียงพรีเมียม ช่วยให้ได้ประสบการณ์การฟังที่ยอดเยี่ยมหน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลที่จำเป็นได้อย่างชัดเจน เพิ่มความสะดวกและปลอดภัย ความสะดวกสบายเป็นสิ่งสำคัญใน Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า เบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักศิลปศาสตร์หุ้มด้วยวัสดุพรีเมียม ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายตลอดการเดินทางพื้นที่วางขากว้างขวางและหลังคาสูง ช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งเบาะแถวที่สองและสามสามารถพับปรับได้ตามความต้องการช่วยเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ช่วยควบคุมอุณหภูมิภายในห้องโดยสารขณะที่ไฟสร้างบรรยากาศ ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับภายใน ด้านความปลอดภัย Isuzu MU-X มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติโครงสร้างตัวถังเสริมความแข็งแกร่ง และถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ช่วยให้การปกป้องในกรณีเกิดอุบัติเหตุระบบกล้องรอบทิศทาง ช่วยให้การจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น สมรรถนะการขับขี่ของ Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า นุ่มนวลและมั่นคงพวงมาลัยแม่นยำ และระบบช่วงล่างที่ได้รับการปรับแต่งช่วยให้การขับขี่สบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง หรือการผจญภัยแบบออฟโรดความประหยัดน้ำมันเป็นอีกจุดเด่น ที่ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล Isuzu MU-X สองพันยี่สิบห้า เป็น SUV ที่ครบเครื่องผสมผสานพละกำลังการใช้งานที่สะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัย ด้วยโครงสร้างที่แข็งแกร่งฟีเจอร์ขั้นสูง และห้องโดยสารที่หรูหรา จึงเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทั้งครอบครัว และนักเดินทางหากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดติดตาม Trading Cars เพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมแล้วพบกันในคลิปต่อไป